ผมว่าผมหนักแล้วผมฉี่เป็นเลือดอะ
ฮะ คุณว่าไงนะเมื่อกี้
ผมฉี่เป็นเลือดครับ
คุณพูดจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
คุณหมอคะ งั้นหนูขอตัวแล้วนะคะ
โอ้โห ไอ้นี่ติดดูบอลขยันโพสต์เรื่อยเลย อ้าว ไอ้นี่หนีไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้ว <coughs> แต่ว่าเลย
บอกว่าดีครับ
เออสวัสดี
ตัวร้อนนะครับ
อากาศมันร้อนนะดิอย่างนี้แหละใครก็ตัวร้อนทั้งนั้นแหละอยู่ไปเดินตากแดดมันก็ร้อนดิ
ก็คือผมแบบ
ดีใจด้วยนะได้ไปเที่ยว
ไอจามอะไรอย่างงี้ด้วยครับหมอ
ธรรมดาฝุ่นมันเยอะมีแมสไหมล่ะเนี่ยเอา กลับไปใส่
ไม่ใช่ครับคือผมอยากให้แบบมาตรวจอะไรไม่ตรวจนะครับปวดท้องครับปวดท้องด้วย
ปวดท้องเหรอ
ใช่ครับ
กินข้าววันกี่มื้อเนี่ยหืม
กินวันละมื้อสองมื้อครับ
โอ้ใครก็ไปกินวันละมื้อสองมื้อบ้าบอ มีหรอกหิวไตห่านี่โรคกระเพาะเปล่าปวดท้องอะไรเงี้ยมันกินข้าวไปกินข้าวตรงเวลาไป
ไม่น่าใช่โรคกระเพาะผมอ้วกด้วยครับ
เฮ้ย คุณพูดจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
โห ถึงขั้นอ้วกเนี่ยนะ แสดงว่าเครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดลงกระเพาะแล้วถ้าแบบนี้แล้วก็ ลำบากแล้ว เครียดหรือเปล่าหาอะไรดูขำๆดิเคยดูรายการหกฉากครับจารย์ป่ะดูรายการนี้สนุกหาใครเครียด
เคยครับหัวเราะหัวเราะไม่ได้ครับปวดไปทั้งตัวเลย หัวเราะทีมันสะเทือนไปทั้งตัวเลยครับ
ก็หัวเราะเบาๆสิจะไปหัวเราะแรงทำไมล่ะเออ
แล้วอีกอย่างผม ผมว่าผมหนักแล้วผมฉี่เป็นเลือดอ่ะ
ฮะ คุณว่าไงนะเมื่อกี้
ผมฉี่เป็นเลือดครับ
คุณพูดจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
มหัศจรรย์ คุณทำได้ยังไงอ่ะเฮ้ยคุณหมอจับมือหน่อยเลย <laughs> คุณสุดยอดมนุษย์จริงนะเนี่ยคุณเชื่อไหมผมเนี่ยอายุสามสิบกว่าจะสี่สิบแล้วทุกวันนี้ยังฉี่น้ำใสๆอยู่เลยคุณฉี่เป็นเลือดโอ้โหให้ตายเถอะคนแบบนี้หาได้ที่ไหนฝึกนานไหมเนี่ยกว่ามันจะกัดลงมาได้ขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้ฝึกครับ
เฮ้ย
มันคือ
ความสามารถพิเศษ นี่แหละนี่แหละเขาตามหากันอยู่นะคนแบบนี้นี่แล้วอย่าลืมนะเรียนจบปั๊บนายหนูเองนะเขียนกล่องไปสมัครด้วยผมสามารถฉี่เป็นเลือดได้ไอ้คนอ่านช็อกตาย
คือไม่ใช่อย่างนั้นครับหมอแล้ว
เอางี้ นอกจากไอ้คุณสามารถทำไอ้ฉี่เป็นเลือดได้แล้วคุณทำอย่างอื่นได้ไหม
ก็มีมีเป็นลมอะครับ
เฮ้ย นี่คุณพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย คุณพูดจริงหรือเปล่า
จริงครับ
ผมจะสี่สิบผมยังไม่เคยเป็นลมได้เลย มันต้องจากคนที่มีคาถาอาคม คนที่เรียนคุณไสยมนต์ดำนั่งสมาธินั่งยานนับเจ็ดแปดชั่วโมงถึงจะสามารถเป็นลมคุณทำได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเก่งว่ะนับถือเฮ้ยเป็นลมได้เลยเหรอทำไงวะคุณเป็นเป็นลมปกติไหม
ผมผมไม่ได้ไม่ได้เป็นลมปกติผมเป็นลมพิษครับ
ว้า มึงนี่มันเหนือเมฆ มึงทำได้ไงวะ ลมพัดธรรมดากูว่าแปลกนี่มึงทำลมพิษได้ด้วยโอ้โหเดี๋ยว ดังก็อย่าลืมกูนะโทรหาพวกเขาให้เลยฮัลโหล มีเด็กคนนึงนี่มันเป็นลมพิษได้ มันเป็นลมพิษได้เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยผมผมก็ตกใจ
ไปโรงพยาบาลดีกว่า
ถ้าถ้ามันไม่ทุเรศตานะฉี่เป็นเลือดได้ทุกๆแบบนะโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่คุยกับน้องนะเฮ้ยเฮ้ย บันไลเฮ้ยคุณดาว มันเป็นลมหายตัวไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมไปตามมันก่อนไอ้ตันมันไปตรงไหนวะเนี่ยไอ้หาพี่แถวนี้วะ ตายแล้วเฮ้ยไอ้ตัน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า